สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของสำนักง้อไบ๊ครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ สำนักง้อไบ๊แห่งเขาเออเหมยซาน สำนักจริงในประวัติศาสตร์ คุณเขาเออเหมยซาน เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาที่มีอยู่จริง บนยอดเขามีวัดพุทธและเต่าอยู่มากมาย ในหนังจีนกำลังภายใน มักจะเอาสำนักง้อไบ๊ไปเป็นหนึ่งในสำนักใหญ่อยู่เสมอ แต่บางเรื่องเป็นสำนักเต๋า บางเรื่องเป็นสำนักพุทธ ซึ่งจริงๆแล้วสำนักง้อไบ๊เป็นชื่อเรียกของภูเขาทั้งลูก และมีวัดวาอารามอยู่หลายแห่ง ดังนั้นสำนักง้อไบ๊ในหนังแต่ละเรื่องจึงแตกต่างกัน โดยเขาง้อไบ๊นั้นมีวัดและสำนักเต๋าเก่าแก่ทั้งหมด 26 แห่ง สำนักง้อไบ๊ตั้งอยู่บนภูเขาในมณฑลเสฉวน ประกอบด้วยยอดเขาหลายยอด แต่มียอดเขาที่สูงเด่นอยู่2ยอดเรียงกัน คล้ายกับรูปคิ้วโก่ง จึงได้นามว่างอไบ๊ ตามความเชื่อเขาเอ้อเหมยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ เป็นหนทางที่สามารถเชื่อมต่อกับสวรรค์ได้ เพราะบนยอดเขามักจะมีคนพบเห็นแสงสว่างที่เป็นรัศมีเรืองรองอยู่บ่อยๆ ซึ่งนั่นเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ จึงมีนักพจน์ นักเต๋า แม่ชี หลวงจีน และจอมยุทธผู้เร้นกาย ค้นพบสุดยอดเคล็ดวิชาต่างๆ มากมายที่นี่ครับ วิทยายุทธของสำนักง้อไบ๊ตามประวัติศาสตร์กำเนิดโดยหลวงจีนไปหยิน แห่งวัดกิมเต็ง ท่านเป็นผู้คิดค้นขึ้น และเป็นผู้แตกฉานวิชาแพทย์จีนทุกสาขา ท่านเคยบวชเป็นนักพจน์เต๋ามาก่อน แต่ภายหลังจึงเปลี่ยนมานับถือพุทธ และออกบวชเป็นหลวงจีน ฉะนั้นจึงเชี่ยวชาญทั้งวิชาทางเต๋าและทางพุทธ แม้ว่ากำลังภายในของง้อไบ๊จะมีการสืบทอดเรื่อยมา แต่ก็ไม่แพร่หลายเหมือนวิชาไทเก๊กของปรมาจารย์เตียซัมฮง และเจ้าสำนักง้อไบ๊ในยุคหลัง ส่วนใหญ่ล้วนเป็นแม่ชีครับ แต่บางครั้งก็เป็นนักพจน์ แม้กระทั่งเป็นฆราวาสก็ยังมี ดังนั้นสำนักง้อไบ๊จึงได้ชื่อว่ามีวรยุทธ์ทั้งทางพุทธและทางเต๋าผสานร่วมกัน จากการคิดค้นของหลวงจีนไปหยิน จนมีคนเอามาสร้างเป็นตัวละครนักพจน์คิ้วขาวในหนังจีนกำลังภายในครับ ต่อมาคือเรื่องราวของสำนักง้อไบ๊ในนิยายกำลังภายในจีนสำนักง้อไบ๊ถือเป็นสำนักนางชีที่มีชื่อเสียงด้านวรยุทธ์และเจ้าสำนักง้อไบ๊ที่ปรากฏในนิยายมีดังต่อไปนี้ครับรุ่นที่ 1 ก๊วยเซียง ปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักจากมังกรหยกภาค 2 และดาบมังกรหยก รุ่นที่ 2 ฮวงเล้งซือไท่จากมังกรหยกภาค 2 และดาบมังกรหยก รุ่นที่ 3 มิกจ้อซือไท่จากดาบมังกรหยก รุ่นที่ 4 จิวจี้เอียกจากดาบมังกรหยกเช่นกันครับ 5. กิมกวงเซี่ยงหยินไม่ทราบรุ่นจากกระบี่เย้ยยุทธจักร 6. แม่ชีโง่บวยไม่ทราบรุ่นจากปึงซีเง็กและหงซีกวน 7. นักพจน์คิ้วขาวไปเม่ยไม่ทราบรุ่นจากปึงซีเง็กและหงซีกวนเช่นกัน ซึ่งในยุคนี้สำนักง้อไบ๊กลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งของแผ่นดินไปแล้วครับ ในนิยายเรื่องมังกรหยกภาค 2 ก๊วยเซียงฉายามารบุรพาน้อยเป็นลูกสาวคนที่สองของก๊วยเจ๋งและอึ้งย้งในช่วงท้ายของเรื่องนางทำใจเลิกหลงรักเอี้ยก้วยไม่ได้จึงตัดสินใจออกเดินทางเร่ร่อนพเนจรไปทั่วและได้มาพบกับเตียกุนป้อหรือก็คือเตียสำฮงจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายจนบังเอิญได้เคล็ดวิชาเก้าเอียงมาก๊วยเซียงจำได้เพียงแค่3ส่วนจากทั้งหมด10ส่วนเมื่อแยกทางกับเตียสำฮงนางก็ได้ก่อตั้งสำนักง้อไบ๊ขึ้นโดยนางจะรับสิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงและต้องการบวชชีเท่านั้นซึ่งต่อมามีชื่อเสียงทัดเทียมกับสำนักบู๊ตึ๊งก๊วยเซียงแม้ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากก๊วยเจ๋งผู้เป็นพ่อแต่แนวทางวิชาฝีมือกลับไม่สอดคล้องกับอุปนิสัยของนางดังนั้นวิชาของก๊วยเซียงจึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งและวิชาเก้าเอียงที่นางเคยรับฟังมานางก็บัญญัติเป็นลมปราณเก้าเอียงสำนักง้อไบ๊และยังมีกระบวนท่าฝ่ามือแสงธรรมศาสตร์ส่องล่าซึ่งใช้ออกด้วยแบบฉบับของลมปราณเก้าเอียงง้อไบ๊ครับนับเป็นท่าไม้ตายอันร้ายกาจยิ่งกระบวนท่านี้มิกจ้อซือไทชอบใช้เป็นประจำอีกหนึ่งวิชาก็คือหัตถ์สี่ลักษณ์วิชานี้เป็นภาพวาดวงกลมในวงกลมมีสี่เหลี่ยมเป็นหลักการอิมเบียงหรือก็คือหยินหยางเกื้อหนุนกันวงกลมเป็นหยางหมายถึงฟ้าสี่เหลี่ยมเป็นหยินหมายถึงดินวงกลมสี่เหลี่ยมสงบเคลื่อนไหว ต่อมาเมื่อก๊วยเซียงชราภาพลงก่อนตายได้มอบตำแหน่งเจ้าสำนักให้แก่ฮวงเล้งซือไท่เป็นเจ้าสำนักง้อไบ๊รุ่นที่2พร้อมแหวนเหล็กประจำตำแหน่งเจ้าสำนักและกระบี่อิงฟ้าและยังสั่งให้สืบหาร่องรอยของดาบข้ามมังกรต่อพร้อมกับบอกความลับในดาบและกระบี่ซึ่งเป็นความลับที่มีแต่เจ้าสำนักง้อไบ๊เท่านั้นที่จะล่วงรู้ครับฮวงเล้งซือไท่เป็นเจ้าสำนักง้อไบ๊รุ่นที่2แต่ไม่ปรากฏวีรกรรมและระดับวิทยายุทธซึ่งต่อมาก็ถ่ายทอดเคล็ดวิชาและความลับแก่เจ้าสำนักง้อไบ๊รุ่นที่3มิกจ้อซือไท่นั่นเองครับ ในเรื่องดาบมังกรหยก เจ้าสำนักง้อไบ๊รุ่นที่ 3 มิกจ้อซือไทครอบครองกระบี่ฟ้าที่เป็นศาสตราวุธสำคัญภายในเรื่อง ทั้งยังมีวรยุทธ์สูงส่ง โดยเฉพาะเพลงกระบี่ของนาง เมื่อรวมกับกระบี่ฟ้า และวิชาเก้าเอียงงอไบยิ่งสูงส่งล้ำเลิศ นางมีปฏิภาณอยู่สองอย่างคือ ขับไล่มองโก ฟื้นฟูชาวฮั่น และทำให้สำนักง้อไบ๊กลายเป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดิน อยู่เหนือเส้าหลินและบู๊ตึ๊ง นางเกลียดชังคนของพรรคมารอย่างยิ่ง และยังคิดว่าคนของนิกายเม้งกาเป็นคนเลวทั้งหมด บวกกับศิษย์พี่ของนางโกฮงจื้อพ่ายแพ้ให้กับเอี้ยเซียว แห่งนิกายเม้งกาจนตรอมใจตายไปทำให้นางยิ่งเกลียดชังนิกายเม้งกากว่าเดิม แนวความคิดของนางสุดขั้วแบ่งแยกขาวดำชัดเจน ครั้งหนึ่ง กีเฮียวพูที่เป็นศิษย์ของนาง ถูกเอี้ยเซียว แห่งนิกายเม้งกาจับตัวไป ภายหลังก็ได้มีความสัมพันธ์กัน นางให้กีเฮียวพูไปฆ่าเอี้ยเซียว แต่กีเฮียวพูกลับปฏิเสธ นางถึงกับฆ่ากีเฮียวพูต่อหน้าศิษย์ทุกคนโดยไม่ลังเล วันเวลาผ่านไป มิกจ้อซือไทร่วมกับ 6 สำนักใหญ่ บุกนิกายเม้งกาที่ยอดเขากวงเม้ง นางได้พ่ายแพ้ต่อเตียบอกกี้ บุรุษหนุ่ม ผู้สำเร็จวิชาก้าวเอียงต้นฉบับ และวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาล จากนั้นนางถอยลงจากยอดเขากวงเม้ง และถูกฝ่ายมองโกจับกุมไว้ที่เจดีย์วัดบ้วนอัน พร้อมกับคนของ 6 สำนักใหญ่ นางเห็นว่าครั้งนี้ยากจะรอดชีวิตได้ จึงถ่ายทอดความลับของกระบี่ฟ้าและดาบฆ่ามังกรให้กับจิวจี้เยียก และแต่งตั้งให้จิวจี้เยียกเป็นเจ้าสำนักรุ่นที่ 4 คนต่อไปครับ จิวจี้เยียก เจ้าสำนักงอไบรุ่นที่ 4 แต่เดิมเป็นบุตรสาวคนแจวเรือ เมื่อบิดาเสียชีวิต เตียซัมฮงได้ช่วยเหลือจิวจี้เยียกเอาไว้ และส่งนางให้กับสำนักงอไบมิกจ้อซือไทรับจิวจี้เยียกไว้เป็นลูกศิษย์และชื่นชมนางเป็นพิเศษ หลังจากที่นางได้รู้ความลับของดาบฆ่ามังกร และกระบี่ฟ้าจากอาจารย์ของนาง นางถึงกับวางแผนช่วงชิงดาบฆ่ามังกร ทั้งยังสังหารตู้ยีและใส่ร้ายเตี่ยเมี่ยง จิวจี้เยียกเมื่อได้ดาบและกระบี่มา ก็นำมาหักล้างกัน จึงได้รับคัมภีร์เก้าอิม และตำราพิชัยสงครามงักฮุย จากนั้นนางได้ฝึกวิชาเก้าอิมทางลัดทำให้ฝีมือรุดหน้าอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะวิชากรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิมสุดอำมหิต นางใช้สังหารชาวยุทธจักรเป็นจำนวนมาก เพียงแต่นางฝึกทางลัด และไม่มีพลังภายในพื้นฐานเพียงพอทำให้เข้าสู่เส้นทางสายมาร ต่อมาจิวจี้เยียกถูกสองเฒ่าผู้เล่นลับลอบทำร้าย เตียบอกกี้ได้ถ่ายทอดพลังเก้าเอียง เพื่อช่วยรักษาพิษเย็นในตัวนาง จึงทำให้พลังเก้าอิมของจิวจี้เยียกถูกทำลายไปด้วย เมื่อนิกายเม้งกาขับไล่มองโกสำเร็จ จูหยวนจาง สาวกนิกายเม้งกาก่อตั้งราชวงศ์หมิงขึ้น สำนักง้อไบ๊ยังคงดำรงอยู่ และมีชื่อเสียงโด่งดัง จนถึงราชวงศ์ชิงของเฉียนหลงฮ่องเต้ครับ ในยุคกระบี่เย้ยยุทธจักร สำนักง้อไบ๊มีบทบาทค่อนข้างน้อย โดยมีการกล่าวถึงแค่เจ้าสำนักง้อไบ๊กิมกวงเซี่ยงหยิน เป็นพันธมิตรกับสำนักคุ้มภัยของลิ้มเพ้งจือ และยังร่วมกับสำนักอื่นๆ ในการต่อต้านนิกายสุริยันจันทราแห่งผาไม้ดำ ซึ่งถูกเรียกว่าพรรคมาร สำนักง้อไบ๊ได้ส่งคนไปร่วมกับสำนักอื่นๆ เพื่อตามล่าทูตซ้ายของพรรคมาร แต่คนของง้อไบ๊กลับพ่ายแพ้ต่อบุรุษนามเล่งฮูชง อดีตศิษย์ของสำนักหัวซานครับ หลังจากนั้นสำนักง้อไบ๊ก็หายไปจากกระบี่เย้ยยุทธจักรเลยครับ จนมาถึงในยุคของปึงซีเง็ก ชื่อของสำนักง้อไบ๊ก็กลายมาเป็นสำนักอันดับหนึ่งในยุทธภพ แทนที่วัดเส้าหลิน ในยุคของเฉียนหลงฮ่องเต้ โดยสองจอมยุทธนาม แม่ชีอู่เหมย และนักพจน์คิ้วขาวไปเม่ย ผู้ทำลายล้างจอมยุทธแห่งวัดเส้าหลิน นักพจน์คิ้วขาวไปเม่ย ได้สังหารหลวงจีนจี้เสียง อาจารย์ของปึงซีเง็ก และล้างบางวัดเส้าหลินได้ ทำให้สำนักง้อไบ๊กลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งของแผ่นดินครับ ทั้งยังมีการอ้างอิงด้วยว่าในสมัยราชวงศ์ชิง การเผาวัดเส้าหลินน่าจะเป็นความจริงอยู่หลายส่วน รวมทั้งบุคคลต่างๆภายในเรื่องก็น่าจะมีตัวตนอยู่จริง ในยุคสมัยนั้น แม้ราชวงศ์หมิงจะสิ้นสุดลง เพราะการบุกรุกและการปกครองแผ่นดินโดยชนเผ่าแมนจู วัดเส้าหลินใต้ ซึ่งถือเป็นเสาหลักของยุทธภพ จึงกลายเป็นหัวเรือใหญ่ในการต่อต้านราชสำนักไปด้วย มีการฝึกฝนพระเณรในการเตรียมพร้อมสำหรับการกู้ชาติอยู่เสมอ เมื่อข้อความนี้ทราบถึงจักรพรรดิเฉียนหลง พระองค์จึงยกทัพมาโจมตี และจากการค้นคว้าพบว่าวัดเส้าหลินนั้นเคยมีไฟไหม้ใหญ่อยู่ 3 ครั้ง ซึ่งจอมยุทธ3คนที่เป็นศิษย์ของสำนักเส้าหลินใต้ และมีชื่อเสียงที่สุดได้แก่ 1. ปึงซีเง็ก 2. หูหุยเฉียง และ 3. หงซีกวน ซึ่งในตอนนั้นเฉียนหลงฮ่องเต้อาศัยสุดยอดฝีมือจากสำนักบู๊ตึ๊งและง้อไบ๊ที่กำลังมีเรื่องผิดใจกับเส้าหลิน โดยการใช้กลอุบายจัดการสังหารศิษย์ฆราวาสทั้ง3จนตายสิ้น เพื่อเป็นการตัดกำลังสำคัญของฝ่ายเส้าหลิน ปึงซีเง็กเป็นคนแรกที่เสียชีวิต คนที่2คือหลวงจีนจี้เสียง และคนที่3คือหงซีกวนครับ แม้วัดเส้าหลินจะถูกเผาพร้อมกับร่างของจอมยุทธทั้ง3แต่ศิษย์เส้าหลินส่วนหนึ่งที่รอดมาได้ก็หลบหนีไปอยู่กวางโจว เป็นเหตุให้เพลงมวยเส้าหลินใต้ถูกเผยแพร่ที่นั่น รวมทั้งวิชาหมัดตระกูลหงของหงซีกวน ก็ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางที่นั่นเช่นกันครับ และจากศึกครั้งนี้เองทำให้นักพรตคิ้วขาวไปเม่ยแห่งสำนักง้อไบ๊กลายเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งของแผ่นดิน และกลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งในยุทธจักรโดยสมบูรณ์ ตามปฏิทานของซือไท่มิกจ้อครับ และนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของสำนักง้อไบ๊ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประวัติความเป็นมาของสำนักง้อไบ๊แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ